สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับมื้อนี้ผมมาฉีดยางัวอยู่ คอก ลุงบัวนะครับป้านางกบเพิ่นอยู่หมู่หกนะครับหมู่หกบ้านจาน หมู่เดียวบ้านเดียวกันกับผมนี่แหละครับเพิ่นให้มาฉีดยาพยาธิให้นะครับงัวน้อย เป็นลูกของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับผมก็เลยสิถ่ายฝากพี่ฝากน้องนำนะครับเป็น ผลงานของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด กับแม่ไทยบราห์มันนะครับเป็นมันสิเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยนะครับสำหรับ ผลงานของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับของ ที เจ เก่าฟาร์มนะครับ พอพันดังให้ลูกดีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ก็นี่ครับคือตัวนี้นะครับ อายุสองเดือน สองเดือนน้อยๆแม่นบ่ลูก สองเดือนกว่านี่คือแม่เขา เดี๋ยวๆนี่ครับ <laughs> เพิ่นตื่นเพิ่นจับฉีดยามั้งหั่นดิ้นตวดๆโอ้ยเนาะครับ ลูกโตที่เจ็ดของแม่นี่เนาะครับแม่นี่เพิ่นว่าให้ลูกดีนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ไว้นำนะครับ
สองเดือน
ซึ่งเบิ่งลึงลักษณะลึงเพิ่นนี่
สองเดือนเป็นสัตว์เลย
เออสองเดือนเป็นสัตว์เลยเพิ่นว่าเนาะครับเบิ่ง คล้ายๆว่าอีแม่ไอ้ขี้เถ้าผมเนาะครับแม่ไอ้ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปแรกๆของผมเลยเนาะครับพ่อพี่น้องเป็นไรเบิ่งดูสิฮู้เลยเป็นเป็นลึงลวงๆแบบลึง ตรงขาหน้าเขาก็ลึงเขาก็มีลึงย้อนลงเนาะครับมันก็เป็นแล้วก็ นมเขาก็พอดีเนาะครับบ่ย้อนบ่หยังนะครับแม่ลักษณะนี้ให้ลูกดีอีหลี เบิ่งนี่ลูกเขาเนาะครับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ โอ้ย แขนอันตันเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างเบิ่งไอ้ดากเขาหนักหนาแห้งเนาะครับ เบิ่งครับ โอ้ กกหาง ไปเล็บเสพเลยเนาะครับ งัวสองเดือนกว่าน้อยๆเนาะครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับ เป็นเพิ่นก็ปล่อยไปเลี้ยงทงเนาะครับ
เลี้ยงเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะครับ อาหารก็มีแหน่เสริมแหน่นิดหน่อยนะครับเสริมแม่อย่างมันนะครับ เบิ่งพ่อพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวมาจากปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้งัวเพิ่นเต็มคอก <laughs> แล้วนะครับงัวเพิ่น เสริมกับเพชรหน้าปังเพิ่นเนาะครับเพิ่น ลุงเพิ่นขยันเนาะเบิ่ง เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับโอ้ นะครับ เอามายกปรับระดับโครงสร้างของแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ สูงประมาณร้อย ประมาณร้อยสามสิบเนาะครับแม่ก็บ่ใหญ่แฮงปานใด เบิ่งหางแก่ดินเลยเนาะครับพ่อแม่น้องเบิ่งลักษณะงัวเนาะครับที่ให้ลูกส่งลูก หางยาวๆจังซี่เนาะครับแล้วก็ลึงแบบ โตไอ้นั่นเขาบ่ย้อนแห้งเนาะครับตัวหม่องไส้ดื้อน่ะบ่ย้อนแห้งแต่ว่ามันสิลวงแบบ ทรงลูกดีนะครับ สุดยอดเลยเนาะครับสำหรับแม่นี่ ที่ขายลูกทุกปีเลยเพิ่นว่าเนาะครับสำหรับแม่นี่ โอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง สุดยอดอีหลีนะครับเบิ่ง โปเลิกนะครับ หนา หนังหนาแห้งนะครับ คอขาโอ้ย สุดยอดเลยนะครับ ยืนเทียงที่รี่เลยครับ ย่านผมนำเลยคือเพราะว่าจับฉีดยาว่างหันเนาะครับบ่ยอมมันนี้เลย สุดยอดผลงาน เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ สองเดือนกว่านะครับกระดูก กระดูกนี้ได้แน่นอนแล้วครับ เพราะว่าแม่แนวนี้เนาะครับมันก็ต้องหาพอพันธุ์ที่โครงสร้างกระดูกใหญ่มาใส่เนาะครับเพื่อเฮ็ดให้กระดูกเขาใหญ่ขึ้นนะครับ
ตัวนี้เขาทะเขาตาวะ
เขาตาเขาฮอดดัง
มันบ้องดีเนาะ
ว่าหันมันดิ้นแห้งได้ไงเขาดังเลย
งวดตัวนี้ขาวงามเลยตัวนี้เนาะ
นะครับ
ได้ได้สัดส่วนวะ
พ่อพันธุ์นอกนะครับให้ลูกดีนะครับ เอาทายฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับ ผู้ติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้น้ำนะครับสำหรับพ่อพี่น้องผู้ใดผู้ใดบ้านกดติดตามนะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหาผมลงคลิปใหม่ๆพ่อพี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับทายผลงานของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับกับแม่ที่เป็นไทยบราห์มันนะครับมี เพื่อ พ่อพี่น้องผสมไว้นะครับอยากเห็นจากแม่หลายๆแนวนะครับหลายๆสายพันธุ์หรือว่าหลายๆอันนี้โตนะครับเนาะเพื่อว่า งัวเจ้าของสิเป็นคือเพิ่นบ่นะครับเอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ